คุณผู้ชมช่วงสัปดาห์นี้ฝุ่นกลับมาสาหัสอีกแล้วนะคะ อย่างฝุ่น PM สองจุดห้า พื้นที่กรุงเทพมหานครช่วงเช้าวันนี้ แนวโน้มเพิ่มขึ้นอยู่ในระดับเริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพหรือว่าสีส้ม ห้าสิบเก้า พื้นที่ด้วยกัน ค่าเฉลี่ยของกรุงเทพมหานครอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ดจุดสี่ ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรค่ะ ช่วง เจ็ดนาฬิกาศูนย์ข้อมูลคุณภาพอากาศกรุงเทพมหานครตรวจวัดค่าฝุ่นละออง PM สองจุดห้า ได้ สี่สิบเอ็ดถึงแปดสิบเอ็ด ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นเมื่อเทียบกับเมื่อวานในช่วงเวลาเดียวกันค่ะ แล้วก็พบด้วยว่าเกินค่ามาตรฐาน ห้าสิบเก้า พื้นที่ด้วยกัน สูงสุดก็คือเขตหนองแขมถนนมาเจริญเพชรเกษม แปดสิบเอ็ด ค่า PM สองจุดห้า แปดสิบเอ็ด ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรคลองสามวาภายในสำนักงานเขตคลองสามวาพีค่า PM สองจุดห้า เจ็ดสิบหก ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรค่ะ เขตประเวศด้านหน้าห้างสรรพสินค้าซีคอนสแควร์ เจ็ดสิบ ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร เขตลาดกระบังหน้าโรงพยาบาลลาดกระบังข้างๆป้อมตำรวจวัดค่า PM สองจุดห้า ได้ เจ็ดสิบ ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรค่ะ เขตบางเขนภายในสำนักงานเขตบางเขนและเขตบึงกุ่มภายในสำนักงานเขตเหมือนกันวัดค่า PM สองจุดห้า สะสมได้ หกสิบเก้า ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร เขตดอนเมืองด้านข้างสำนักงานเขต หกสิบแปด ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรค่ะ เขตหลักสี่ภายในสำนักงานเขตหลักสี่เขตมีนบุรีสวนเฉลิมพระเกียรติรเก้าเขตบางซื่อภายในสำนักงานเขต PM สองจุดห้า วัดได้ หกสิบหก ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร สาเหตุหนึ่งที่ทำให้ฝุ่นเกิดการสะสมตัวจนเกินค่ามาตรฐานก็เนื่องมาจากสภาพอากาศระยะนี้นะคะ ผู้อำนวยการกองตรวจและเฝ้าระวังสภาวะอากาศกรมอุตุนิยมวิทยาบอกว่า เมื่อวานนี้อากาศเย็นเริ่มอ่อนกำลังลงดังนั้นลมที่คอยพัดฝุ่นออกไปอย่างมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือมีกำลังอ่อนลงด้วยเหมือนกันและยังเกิดปรากฏการณ์ inversion หรือว่าการผกผันของอุณหภูมิในระดับไม่เกิน หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรคือแทนที่อุณหภูมิจะลดลงตามความสูงก็กลับกลายเป็นอุณหภูมิสูงขึ้นตามความสูงค่ะพอเป็นแบบนี้ก็เกิดปรากฏการณ์ที่เรียกว่าฝาชีครอบคือเหมือนเอาฝามาครอบไว้อากาศด้านล่างก็ลอยตัวได้ไม่ดีมีการสะสมตัวของฝุ่นแต่เมื่อไหร่ฝุ่นจะลดลงไปฟังคำตอบจากผอ.กันค่ะ
กรุงเทพเช่นเดียวกันน่าจะสักวันที่เช้ายี่สิบห้านะนะครับน่าจะ อยู่ในเกณฑ์สีเหลืองบ้างสีเขียวบ้างอะไรเนี่ยในในวันที่ยี่สิบหกก็อาจจะเป็นสีฟ้า แต่ก็คือเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงนะครับช่วงที่ลักษณะของลมที่ค่อนข้างจะเริ่มมีความแปรปรวนแล้วก็มีบางวันที่ลมอ่อนบางวันลมสงบนะครับบางวันลมแรงนะครับแต่ว่าก็จะยังไม่ต่อเนื่องเหมือนช่วงที่ผ่านช่วงที่ผ่านมานี้ก็ปรากฏว่าลมแรงต่อเนื่องเนาะเนื่องจากว่ามีมวลอากาศเย็นที่แผ่ลงมาปกคลุมต่อเนื่องแต่ในช่วงวันที่ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่อ่อนลงไปพอยี่สิบห้า ยี่สิบหกแผ่ลงมาเสริม ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดก็อ่อนอีกนะครับอันนี้ก็คือสลับกันอยู่ ลักษณะของลมนี้มีผลต่อปัจจัยเรื่องของการสะสมค่อนข้างจะมาก
เท่ากับว่าช่วงวันศุกร์วันเสาร์นี้เป็นอีกช่วงหนึ่งนะคะที่คนกรุงเทพหรือว่าอีกหลายๆพื้นที่จะมีโอกาสเจอฝุ่นที่สะสมตัวเกินค่ามาตรฐานอีกครั้งหนึ่งค่ะและจากการตรวจสอบข้อมูลจุดความร้อนผ่านดาวเทียมจากหน่วยงานของ นาซา ก็ไม่พบจุดความร้อนที่ดาวเทียมตรวจพบค่าความร้อนที่สูงผิดปกติจากค่าความร้อนบนผิวโลกบริเวณพื้นที่กรุงเทพมหานครนะคะส่วนแอป AirVisual ที่บอกสภาพอากาศแต่ละพื้นที่หลายประเทศทั่วโลกปรากฏว่ากรุงเทพมหานครอยู่ในลำดับที่ เก้า ที่ค่าดัชนีอากาศหรือว่า เอ คิว ไอ อยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ เชียงใหม่ เอ คิว ไอ อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า อยู่ในลำดับ สิบแปด นะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่า เอ คิว ไอ สูงกว่า ร้อย ก็เท่ากับว่าอยู่ในเกณฑ์ที่มีผลกระทบต่อสุขภาพแล้วล่ะค่ะ